เอ้ยโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft ครับผมกับใน mod ของ The Sims นะฮะโอเคครับผมวันนี้นะครับผมมีวิธีพิเศษเว้ยนะฮะเพราะว่าเราจะไม่หวังลมๆแรงๆกับไอ้ต้นบ้าพวกนี้นะฮะซึ่งมี mod หนึ่งครับผมเป็นการตอบโจทย์ของเราได้ดีมากครับชื่อว่า mod Tree อะไรสักอย่างนะฮะผมนี่นะครับซึ่งมันจะมีต้นไม้พวกนี้นะครับผมนะฮะต้นไม้พวกนี้ผมสามารถเอาไปแลกเป็นเพชรเอาไปแลกเป็นอะไรก็ได้ นะฮะโอ้พระเจ้า นะครับผมแต่แล้วก็ผมก็ไปดูการ mod รีวิวเขามาแล้วนะครับผมก็ปรากฏว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมจะทำคลิปแบบสั้นๆนะครับผมสักประมาณ 10-20 นาทีกำลังดีนะฮะเพราะว่า วันพรุ่งนี้เมื่อวานลงคลิป Minecraft ไปคลิปหนึ่งวันนี้ก็ลงอีกคลิปหนึ่งเอ้ย Minecraft 2 part โอ้โหเบื่อหน้าดูเลยนะครับลงแบบติดกันแต่ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้ผมมีแบบ super ultimate combo very very god สุดยอด ultimate มากๆนะฮะโอเคครับผมอย่างแรกครับผมให้เราหาต้นโอ๊กก่อนนะครับต้นโอ๊กอยู่ไหนครับนี่ครับผมนะฮะไปตัดต้นโอ๊กก่อนนะครับ ต้นไม้เพชรนะครับผมคราวนี้นะมึงกูจะได้สักทีนะครับผมไม่ต้องรอไอแอสเซนหน้าโง่นั้นพวกนั้นแล้วนะฮะโอ้นะครับบอกได้เลยว่าเพียมากนะฮะโอเคตัดกันเลยดีกว่านะฮะ พักเรื่องโจรสลัดเอาไว้ก่อนนะฮะ รอก่อนนะครับเราต้องการต้นมันเว้ยนะครับผมไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> มึงจะนานขนาดนี้นะครับผมโอเคเสียงผมแปลกๆไปนะครับผมเพราะว่ามีจากไอ้เบือทุยมีแบบว่าเสียงจากน้องอะไรน้องในคลิปที่แล้วผมบอกว่าเสียงพี่เปลี่ยนไปนะฮะก็ขออภัยด้วยนะเสียงกูนะครับผมเป็นหวัดมาจะ2อาทิตย์อยู่แล้วนะไม่หายสักทีครับผม fuck you นะเดี๋ยวไป Get out man ผมเกลียดตัวนี้ที่สุดเลยครับ มันทำให้อะไรนะต้นไม้ที่สวยงามของผมพังนะฮะเจ๊งนะครับผม <laughs> ทำไมมันไม่ drop เป็นต้นให้ผมอ่ะ ไม่เอานะแมน นะ drop เป็นต้นให้กูเหอะ โอ้โหกูไปตัดรอยอีกต้นหนึ่งเลยครับ นะบอกได้เลยนะจังหวะนี้มีพัง นะครับเครียดเลยครับโอ้เดี๋ยวนั่นใช่เปล่านบ นบแบบ นั่นแหละมันไม่ใช่อ่ะ โอ้ยบล็อกดิน no ครับผม no นะฮะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับผมตอนนี้ผมต้องหา <laughs> ก่อนขอร้อง ขอร้อง ขอร้องหรือว่าผมเก็บเอาไว้อยู่วะ แต่ผมว่าผมไม่น่าเก็บไว้นั่นไง จ้าโอเค ผมต้องการเยอะนะผมเพราะว่าผมจะทำหลายต้นเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ <laughs> นะครับผมอยากจะทำต้น Emerald มากนะฮะแต่ว่ากูมี Emerald แค่อันหนึ่งซึ่งต้องใช้ Emerald 8 อันนะครับผมในการทำต้นไม้บ้าๆพวกนี้เนี่ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้โหเสียง <laughs> ทำเสียงสูงและส้นตีนที่สุดนะครับผมโอเคนะตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นการตัดต้นไม้รอแล้วกันนะจุ๊บๆจุงเบยแล้วกันนะโอเคต้นไม้ ไม้พวกนี้ ไม้ที่บ้านเราก็แทบจะไม่มีแล้วนะก็ถือว่าเป็นการตัดต้นไม้ไปเลยในตัวนะครับผมเพราะว่าใช้ลูกกูลูกกูก็ไม่ยอมนะครับผมแม่งขี้เกียจจัดนะวันๆไม่ทำอะไรนะครับเดินไปเดินมานะผมไม่ต้องทำมาหาแดกนะครับจริงๆนะฮะโอเคได้มา3ต้น ถือว่าโอไหมนบโอได้มา4ต้นโอเคแล้วเอ้ยได้มา5ต้นเอ้ยไม่ใช่5ดิ4ก็4นะ <laughs> ขออภัยนะโอเค ตรงนี้ได้อย่างวะ no ครับผม นะ no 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 แล้วครับผมผมได้ความรู้ใหม่นะมีน้องคนหนึ่งครับผมบอกมาว่า ไม่ใช่บอกมาว่าการที่จะให้ตัวไอตัวบ้าพวกนี้นะครับใช้ดาวกระจายได้นะเป็นตัวบล็อกดินเมื่อกี้นะครับผมใช้ดาวกระจายได้เอาคืนมาดิวะแม่งกูเผลอยิงขึ้นมาหานะครับ โอเคนะผมใช้ดาวกระจายได้ต้องเลเวล10นะฮะกูเวล4หรือเวล5นี่แหละจำไม่ได้นะครับผม โอ้ fuck you นะผม fuck you มากเลยทีเดียวนะฮะโอเค คงพอแล้วล่ะมั้งไม่เอาอะต้องการเยอะกว่านี้จริงๆครับผมต้องการเยอะจริงๆฮะเพราะว่าผมต้องการทำหลายต้นนะครับ ตบเอาเลยนะฮะ ถ้ามึงไม่ยอม drop ก็ตบเอาแม่งเลยฮะโอเค โอเค ไม่ drop โอเค นะเลิกกลับบ้านไปนอนเลยนะ มันไม่ drop เหรอครับ ไม่ drop เหรอทำไมมึงไม่ drop ครับ drop ดิ drop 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 นะครับผม แม่ง no ครับ มันไม่ยอม drop ช่างมันเถอะนะตัดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค แมนมีอะไรลอยๆขึ้นมาบ้างป่ะ nope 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 โอ้โหจะเป็นลมอุ้ยตะวันจะตกดินนะผมสวยมากเลยทีเดียวนะฮะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นะฮะผมลืมไปผมโหลด texture pack มากูยังไม่ได้ลองเลยเว้ย เฮ้ย ลืมไปเว้ยนะผมโอเคนะครับเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยน texture pack หน่อยนะครับผมนะฮะอยากเห็นแบบว่ามันจะสวยงามแค่ไหนครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆครับ กลับมากันแล้วเนี่ยผมเป็นไง texture pack ใหม่ oh my god สวยงามมากนะผมท้องฟ้ายามวิกาล oh my god เนี่ยเดี๋ยวกูเป็นตอนเช้าก่อน เดี๋ยวสเกลแม่งลุกมายิงกูโอเคครับผมโอ้โห frame rate กูนี่ตกเลยนะ oh my god เดี๋ยว ดูสภาพ โอเค render 8โอเคแฟนซีโอเคแฟนซีก็ได้นะฮะ เห็นแก่แบบความสวยงามเนี่ยครับผมเวลาเล่นแล้วจะแบบสวยงามมากๆโอ้โหดูน้ำสุดยอดมากนะครับผม โอ้โหผมนี่ชักหลงรัก texture pack นี้แต่มึง แม่งเอ้ย <laughs> มันขึ้นมาลุงลังมากเลยครับแล้วไอ้ต้นโอ๊กของผมเนี่ย ผมได้มาแค่5อันเองว่ะ นะฮะมันมีตกเพิ่มป่ะนี่ไง oh my god อันนึงกูก็เอานะฮะ <laughs> นะผมโอเคกลับมากันต่อเลยนะฮะโทษโทษโทษนะครับผมขออภัยด้วยนะยอดไปเลยนะครับผมโอเค นะครับมีน้องครับผม มีน้องหลายคนนะผมบอกผมนะบอกว่าพี่ครับเล่นเกมอื่นบ้างได้หรือเปล่าก็อยากจะเล่นนะแต่ไม่มีตังค์ซื้อเกม <laughs> นะบ้านจนเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะหาซื้อไม่รู้จะหาเกมอะไรเล่นด้วยนะผมก็ ยังไงอะยังไม่มีตังค์ซื้อเกมแท้นะและอีกอย่างหนึ่งครับผมนะฮะมีน้องหลายคนเดี๋ยวทำไมมันฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งมันเป็นอะไรอะครับ เปลี่ยน texture pack ปุ๊บแม่งมึงมีฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเลยครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับผมถามว่าพี่ครับทำไมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยตอบ คอมเมนต์อะไรพวกนี้ผมอ่านนะคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะผมแต่ผมไม่มีเวลาตอบเพราะผมพูดจริงๆนะฮะคอมเมนต์ด่าผมอ่านหมดนะฮะอ่านหมดจริงๆนะฮะ frame rate กูเหลือ18แล้วกูอ่านหมดนะแต่ทุยนะผมจริงๆอ่านหมดนะครับ นี่มันยังอบไม่เสร็จเลยครับ นะฮะอ่านหมดจริงๆครับผมคือ แต่ละอย่างครับผมคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่แบบน้องเขาแบบเอามาถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบบแทบจะทุกคลิปแต่ส่วนใหญ่คอมเมนต์จะผ่านตาผมหมดมาหมดแล้วทั้งนั้นนะครับผมบอกเลยนะฮะ ผมอ่านนะฮะ โอเค นะครับผมเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องเสียใจไปครับผมที่ผมแบบทำไมพี่ไม่ตอบผมอะผมมีเหตุผลของผมนะผมก็คือยังไงไม่มีเวลาตอบนะฮะช่วงนี้คนเยอะด้วยนะผมคือตอบไปมันก็แบบไม่หมดอะจริงๆครับผมคนเยอะมากนะฮะว่าชุดนี้มันไม่หล่อเลย เปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมวะ กูจะเปลี่ยนยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเอาไอ้นี่ขึ้นไปเก็บ อีกที่หนึ่งดีกว่าครับนะฮะโอ้โห texture pack ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม very สวยเดี๋ยวผมอยากจะทำกล่องอีกกล่องหนึ่งแล้ววะ โอเค man ตรงนี้ครับผม ทำกล่องนะฮะโอเค ให้มันได้อย่างนี้ครับผม นะฮะเอาไว้ตรงนี้แล้วก็เอามันอบมาไว้ตรงนี้โอเคนะฮะ สุดยอดนะครับผมโอเคนะครับสิ่งที่ผมจะทำเดี๋ยวครูดูวิธีการขาก่อน <laughs> โอ้ยแหลก แหลกครับมะเขืออะไรวะกูเปลี่ยน texture pack ทีกูก็มันเลยนะมันเลย เดี๋ยวมันเลยนี่ไงผมต้องทำอันนี้ก่อนต้องใช้แท่งเหล็กแล้วก็ใช้ไม้อะไรก็ได้โอเคผมมีแท่งเหล็กอยู่ แท่งเหล็กโอเค man นะ ยอดกันเลยทีเดียว เอาไว้ตรงนี้กลมๆ โอเคนะได้มาแล้วนี่ วันนี้เอาวางไว้ไหนดีครับ เพื่อที่แบบ ความสวยที่แบบสมบูรณ์แบบ <laughs> กูจะเอาไว้ไหนดีครับ โอ้โห คงต้องเอาวางไว้ตรงนี้โอ้โหแม่ง ไปบังนาฬิกาเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ดูแล้วไม่แบบมันไม่ใจนะฮะ โอ้โหแหลกแหลกครับมะเขือแหละวางไว้ตรงนี้เหรอแล้วคุณจะผ่านไปตรงนู้นยังไงครับ โอ้โหตรงนู้นเนี่ย เครียดเลยครับ เอาวางไว้ตรงไหนดี นะฮะเพื่อนๆช่วยคิดกันช่วยผมคิดหน่อย นะฮะช่วยผมหน่อยนะขอร้อง ตอนนี้ <laughs> ชีวิต โอเค เอาวางไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะ เพราะว่ากูหมดปัญญาแล้วจริงๆ หมดปัญญาที่จะตกแต่งบ้านแล้วครับ ถอดตรงนี้ก่อนนะครับ <coughs> โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าครับผม นะ ไม่ได้ว่ะ ของมันเต็มเหรอ อันนี้มันอะไร อ๋อ นี่กางเกง ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นกางเกง นะฮะ เปลี่ยนเสื้อ เอาเสื้อตัวนี้ครับผม แล้วก็เอาหมวกนี้ โอเค นะฮะ ใส่นี้เข้าไป โอเค กางเกง กางเกง โอ้โห รอ นะฮะ อันนี้เป็นชุดอยู่บ้านนะครับผม โอเค นะครับ ต่อไป นะครับผม คือผมจะต้องทำสิ่งนี้ครับผม เนี่ย สิ่งนี้เนี่ย เพื่อที่จะ ยังไงอะ มันจะสามารถแปลงรูปจากเศษไม้กลายเป็นเพชรได้ อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะผม เราจะต้องมีถ่านอันนึงนะฮะ แล้วก็มี มรกต นี่ลูกสลามใช่ป่ะ เอาลูกสลามมาครับผม แล้วก็ขาดเพชร เพชรนะฮะ แล้วก็ขาดทอง ทองเอานี่ โอเค นะฮะ Watch and learn นะผมดูนะฮะ เอานี่ไว้ตรงข้างบนสูงสุด เอาสลามไว้ตรงกลาง นี่ผมไปจำมาเลยนะ นี่ครับผม เดี๋ยว เอ้ย มรกต ไม่ใช่มรกตนี่ว่ะ ชิบหายแล้ว ทิ้งไว้เพียบเลย นะฮะ กูเพียเลย นะ เอามรกตเก็บไว้ เหล็กว่ะ โทษ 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 เหล็กว่ะครับ เหล็ก โอเค เอาเหล็กนะ เยี่ยมนะครับผม จังหวะนี้ เอา โน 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 นี่วางไว้ตรงกลาง นี่วางไว้ข้างนี้ แล้วก็เอาถ่านวางไว้บนสุด นะ เอาตรงนี้ เอ้ย นี่ Transformer โอ้ my god ภาคใหม่ล่าสุดนะ แล้วก็เอานี่ ผมต้องลงทุนเอาแบบเพชร8อันของผมเนี่ย โดยการทำแบบนี้ครับผม แต่คือเราต้องใช้ไอ้ Tree Station เท่านั้นนะครับผมในการทำ นี่ โอ้โห เป็นไง ได้ต้นเพชรมาละ ไปปลูกครับผม เราเอาไอ้นี่มาด้วย ที่ไหนวะ <laughs> มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยว ผงกระดูกอะ เอา นี่มันชูก้านะฮะ ผงกระดูกผมไว้ไหน นี่ bone meal เอาไปด้วย เดี๋ยวเราเอากระดูกไปเพิ่มด้วยก็ได้นะผม เดี๋ยวผมจะมาทำต้นอย่างอื่นด้วยนะ จริงๆต้นคอสก็ทำได้นะ แต่ว่ามันต้องใช้ไอ้ที่มันเป็น Nether ครับ ไอ้นี่ผมจำไม่ได้ครับ แล้วก็มันต้องใช้เพชรเยอะด้วยนะฮะ ในการทำนะผม โอ้โห เหนื่อยนะ เราจะมาปลูกไว้ข้างบนนี้เว้ยนะฮะ นี่ เป็นไง โอ้โห น่าเกลียดซะไม่ โตดิ โต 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 โตดิครับ โตดี มันไม่ยอมโตอะครับ โอ้โห เพชร8ก้อนกู เนี่ย มันไม่ยอมโตอะครับ เฮ้ย อเล็กซานเดอร์ว่าไง เพื่อนรัก โน นะ ตอนนี้กูยังไม่มีอารมณ์ นะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไปทำเป็น เมื่อไหร่มึงจะโตครับท่าน โตดีครับ โตดี กูขอร้องกูไหว้มึงละ เห็นเขาบอก ใช้ bone meal แล้วมันโตได้ด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ยอมโตครับ ตอนนี้อะมันไม่ยอมโตครับ ทำไงดีครับผม <laughs> ผมต้องรออีกนานเท่าไหร่กว่ามันจะโต โอ้ โตแล้ว โตแล้ว โอ้ my god โตแล้ว นะฮะ อ่ะอ๋อ ต้นคริสต์มาสกูหายนี่ครับผม chop chop โอ้โห เดี๋ยวมันเป็นเศษ มันเป็นเศษให้กูเลยวะ มันอยู่ไหน นี่ไง นะฮะ ตัดก่อน ตัดก่อน แล้วผมก็รอต้นมันตกนะฮะ รอครับผม รอต้นมันตก จริงๆ ถ้าต้นมันไม่ตกนี่กูขาดทุนเนี่ย ขาดทุนอย่างมากนะครับผม เดี๋ยว รอต้นมันตก เดี๋ยว ถ้ามันเป็นต้นไม้ใช่ป่ะ แป๊บหนึ่งครับ ผมยังไม่รอนะ ผมจะเอาไอ้บ้านั่นนะครับผม มาวางไว้ตรงข้างนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้แบบงานต้นไม้ไงนะฮะ โอเค เอามาแล้ว นะ แล้วก็เอานี่ เอานี่ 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 โอเค ครับผม เนี่ยมันได้อย่างนี้ โอ้โห เมื่อไหร่คุณจะกลายเป็น ต้นไม้ที่กูเก็บ ไม่งั้นกูขาดทุนนะเว้ย นี่เปล่า เฮ้ยเชี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ นะฮะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยว เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับผม วิธีการที่จะทำให้ไอ้ตัวนี้มันกลายเป็น no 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 กลายเป็นบล็อกครับผม เอาออกมานะฮะ อย่างนี้นะผม ซึ่งตอนนี้กูยังได้เพชรแค่2ก้อนนะฮะ นี่ครับ สามารถเอานี้ไปวางไว้ตรงนี้ครับผม แล้วก็เอานี้วางไว้นะฮะ จะเป็นเพชรนะผม ได้มา2ก้อน เฮ้ย ได้มา2ก้อนจริงๆด้วยนะฮะ 2ก้อนเองนะฮะ ที่เหลือมันต้องรอครับผม รอให้ต้นมันตกนั่นไง ต้นมันตกมาแล้ว จังหวะนี้ รีบไปเก็บ มันเป็นหนึ่งสิ่งที่ กว่ากูจะได้มา น้ำตากูจะไหล นึกว่ามึงจะไม่ตกให้กูแล้วนะครับ กูนึกว่ากูจะขาดทุนแล้วนะฮะ โอ้โห จริงๆก็ผมต้องให้ต้นมันตกด้วยนะครับ จริงๆมันต้องตกประมาณ2ต้น ต่อต้นหรือเปล่าวะ ต่อ1ต้นน่ะ อย่างนั้นมัน โอ้โห เดี๋ยว นี่มัน3ต้น อู้ มันได้อย่างนี้ กูรวยแล้ว กูรวยแล้วครับ กูรวยเพชรแล้ว นะฮะ เดี๋ยว เอานี่ย้ายไปไกลๆตีหน่อย อุบาทมาก เฮ้ย เดี๋ยว เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เว้ย นะฮะ นะ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวผมจะได้ไปทำต้นเหล็ก ต้นทอง ยากไม่ต้องลงเหมืองเลย ยกเว้นตั้งแต่ต้น เอเมอรัล อันนั้นหา อันนั้นกูหาไม่ได้จริงๆ เฮ้ย Why you like that? Oh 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 shit man แม่งโตแสกหน้ากูเลย เฮ้ย เดี๋ยว มันโต นะครับ มันโตแบบรวดเร็วมากครับผม อันนี้เอาเก็บเอาไว้ก่อน เผื่อมันแม่งไม่โตไง แม่เผื่อมันแม่งไม่ยอม drop เหี้ยอะไรให้กูไง นะฮะ ซึ่งมีน้องครับผมบอกว่าพี่ครับ ผมรำคาญมากเลย เวลาพี่เดินปุ๊บ หญ้าแม่งเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ คือบอกว่าให้พี่เอา skill อะไรนะ farming ออกนะผม แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่เอาออกนะ เพราะว่ามันจำเป็นนะครับผมในการทำฟาร์มนะครับ ดูครับผม นี่ครับผม พวกนี้มันเป็นกำไรของเราทั้งหมดนะฮะ จริงๆ นะครับผม ผมเอาออกไม่ได้นะฮะ มันเป็นกำไร โอเค ที่เหลือก็รอให้ต้นมันตก ไอ้เหี้ย ฉลาด ฉลาดน้อย เอ้ย ไม่ใช่ฉลาดมากๆ mega clever โง่ โง่ โง่สุดๆ ควายมากๆ เอ้ย ไม่ใช่ โอเค เฮ้ย ขาดไปอีกอันหนึ่งว่ะ โอ้โห ได้เพชรมา6ก้อน ได้อย่างนี้ เอา เดี๋ยว มึง คือกูใช้มึงไปเรื่อยๆอย่างนี้ คือมึงอย่าเจ๊งนะเว้ย ถ้ามึงเจ๊งนี่กูกรี๊ดนะฮะ ได้8ก้อน โอเค เท่าทุนแล้ว เท่าทุนแล้วครับ เท่าทุนแล้วครับ โอ้เยี่ยม ตกมาครับผม มีอีกเปล่า มีอีกเปล่า เดี๋ยวจะได้ทำต้นอื่นด้วย นะฮะ โอ้ย คราวนี้ก็สบายแล้วล่ะครับ คราวนี้กูก็ใช้ชุดเพชรชิวๆนะผม แล้วก็มีต้น EXP ด้วยนะ แต่ต้น EXP กูจำไม่ได้นะ ผมว่ามันจ้า อุ้ย ซอมบี้ โอ้ นะฮะ มียา นะฮะ โอเค รอครับผม รอ นะฮะ เฮ้ย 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 มึงอย่าเพิ่งได้แค่3ต้นนะเว้ย ไม่อย่างนั้นมันไม่กำไรว่ะนาย นายนึกออกปะ มันไม่กำไรอ่ะ เข้าใจปะ โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ละต้น แต่ละต้นนี่แบบมีคุณค่ามาก นะ คุณค่าทางจิตใจ เดี๋ยว เอา iPhone เดี๋ยว เอานี่เก็บไว้ครับ มีอะไรกับ แอปเปิล เอามาทำไมครับ โอ้ my god โอ้ เก็บ ต้องเก็บ นะครับ ต้องเก็บ เอาวางไว้ตรงนี้มันดูน่าเกลียดไปแบบ ผมคิดว่าถ้าเอาไว้ที่เดิมมันก็โอเคนะ เอาไปไว้ที่เดิมแล้วครับ ดีแล้วฮะ โอ้โห แค่นี้แหละครับ มีข่าวนี้ก็จะมีต้นทองนะ มีต้น glowstone นะผม มีต้นเงินต้นทองเต็มบ้านเสริมบารมีให้กับครอบครัวเราได้แบบเต็มเปี่ยม extremely very god มากๆนะฮะ เดี๋ยว โอเค มี5ต้นใช่ปะ กูก็ปลูกแม่งเลยครับ เดี๋ยว ส่วนพวกนี้นี่ผมจะต้องทำลายต้นพวกนี้มันทิ้งก่อนนะผมมันจะมีบางต้นนะครับที่ผมเก็บเอาไว้แบบว่าเอาไว้ตกแต่งนะครับผมตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้ เฮ้ย มึงหนีไปดิครับ กูจะ โอ้โห พวกมึงโตได้แบบ เร็วมากๆเลยครับผมนี่ปลื้มใจมากเลยนะฮะ เพราะว่าพวกมึงเป็นตัวทำกำไรให้กูอย่างดีนะฮะ งามๆเลย โอ้โห บล็อกเพชร โอ้โห คราวนี้ทองผมก็ได้แบบชิวๆเลยนะครับ แต่ว่า essence ถามว่าทำไมผมยังปลูกอยู่นะฮะ มันจะมีอาวุธพวกนี้ครับผม เดี๋ยวผมให้ดู ไหนวะ นบ หรือว่ากูยังไม่เลยมา โอ้โห เลยมาแล้วครับ เลยมาหมดแล้ว เมล็ดที่ปลูก ไม่ใช่วะ อาจ้า มันอยู่ไหน เออ นี่ไงนะ จะมีอาวุธพวกนี้ครับผม นะฮะ มันจะมีพวกแบบนี่ครับผม มันเป็นแบบ essence เนี่ย นะฮะ เป็นเกาะอึดๆอย่างเงี้ย นะฮะ ถามว่าทำยังไงมันต้องใช้อันนี้ ซึ่งผมต้องทำ นะฮะ ไม่งั้นเราจะแบบไม่อึดจนถึงขนาด super ซอมเว very god เดี๋ยวผมเห็นหมวก เห็นหมวก เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมมานะฮะอย่าลืมทิ้งต้นให้กูด้วยไอ้ยาเอามา ตกดิโอเค เดี๋ยวผมจะไปเอาหมวกก่อนนะอยากได้หมวกมันมากเลยจะออกคืนมาจะออกหุยหมวกซอมบี้หมวกคิปปี้โอเคเอามาผมอัมบรานะฮะหมวกนี้นี่ยังไม่เคยได้เลยนะ แต่จะเอานะฮะโอเค เฮ้ยลืมตัดอีกต้นหนึ่งไปตัดอีกต้นหนึ่งอะ โอเค คราวนี้แหละผมก็จะรวยนะฮะรวยมากๆเนี่ยไม่ต้องลงเหมืองแล้วเนี่ยแล้วมันมีต้น X Ascent ให้กูไหมกูขี้เกียจลงเหมืองมากเลย โอ Ascent โอ้ my god ไม่มีวะครับมีต้นโกนะผมต้นโคนะฮะต้น redstone นะผม diamond tree นะฮะ emerald นี่ไง ซูมซูมซูมเข้าไปที่ตรงนี้ครับผมซูมเข้าไปนะฮะใกล้ๆเลยนะ glowstone tree นะผม obsidian โอ้ย obsidian นี่ก็ควอตนะครับนี่แหละ lapis lapis จำเป็น XP นี่กู craft ยังไงกู craft ไม่เป็น pumpkin เอามาทำไมวะนะฮะ pumpkin ก็เป็น <laughs> ฟักทองนะผมไม่ใช่ fuck you เอามาเอานี้เก็บไว้ครับผม เราจะได้ทำการกินกินแอปเปิลดีกว่าแอปเปิลอร่อยนะโอเค เดี๋ยวผมค่อยไป craft แบบโอ้เยี่ยมเอามาก่อนโอเค ได้มา6ต้นนะครับผม ผมคิดว่าจะปลูกตั้งโชว์ไว้สักนิดนึงนะผมเอาไว้เป็นบารมีสัก 2-3 ต้นเนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้ครับผมแล้ววางไว้ตรงนี้เอาแล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้นะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวผีบุก zombie land เดี๋ยว zombie land โหทำให้ผมเพิ่งรู้นะว่า texture pack นี้ครับผม มันสวยนะสวยมากนะผมนะสวยมากเอามา ไม่งั้นนี่มันไม่ได้เลยครับไม่ได้จริงๆมี4ต้นนะผมเอาแท็บเอาไว้ก่อนนะสี่ต้นนี้เดี๋ยว no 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 นะโอเค ผมว่าคงไม่มีแล้วมั้งครับ ไม่ดรอปให้ผมมาใช่ป่ะโอ้เยี่ยม ต้องเอานะฮะกูงกโอเคเอา5ต้นพอแล้วครับอันนี้นี่ผมจะเอาไว้อยู่นะผมเพราะว่าเดี๋ยวผมค่อยมาตัดทีหลังเนี่ยเอาไว้ให้แบบเป็นความสวยงามอวดก่อนว่ากูรวยอะไรประมาณ <laughs> อวดไว้ก่อนนะโอเคไปนอนบ้านนะผมตอนนี้แฟนผมรอนอนรอผมแล้วมั้งครับดูสิแหม่หลับตาแป๋วเลยครับจุ๊บจุ๊บครับผมเนี่ยเดี๋ยวลูกๆดูแล้วลืมปิดทีวีแบบมันมีทีวีอันหนึ่งครับผมลืมปิดเอาไว้ต้องมาตอนคืนผมขี้เกียจจ่ายค่าไฟนี่ไงกำลังดูเนียนแคทเลยไม่ใช่โอเคปิดก่อนนะเนี่ยโอเคต่อมาผมทำการตกแต่งตรงนี้เนี่ยทำลายไปโอเคต้องทำเหมือนเดิมแล้วครับ โอเค อันนี้ครับผม เอาเพชรเก็บไว้ก่อนไง เฮ้ย หลีกไป get the fuck out man โห แฟนผม เดี๋ยวบัดจับข่มขืนได้เลยนะฮะ ให้ตายเถอะ นี่ไง โอ้โห 11 ได้แค่10เองเหรอ ไม่เป็นไรอะก็ยังดีอะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ได้เพชรมา10ก้อน อุ้ย มันหน้าตาดีมากเลยนะ เดี๋ยวแต่มันใช้ยากจังวะ ต้องทำแบบนี้ โอ้โห ถ้าสมมุติมันมีสัก64อันนี้มือกูแม่ง มันไม่หงิกก่อนเลยฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ บ่น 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 ได้เพชร มึงได้เพชรฟรีครับผมเงียบไปนะฮะ โอเค นะ ทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับผม แล้วก็เอาเพชรเก็บ โอ้ 18 ก้อนกำไรสุดๆ อันนี้เอาเก็บไว้ครับผม อันนี้เอาเก็บไว้ฮะ แล้วก็มีอะไรที่น่าเอาเก็บไว้อีก อันนี้เอาเก็บไว้ครับผม เนื้อเน่า เดี๋ยวค่อยเอาเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ย โอ๊ก เนี่ย รู้สึกกล่องมันเยอะมากครับผม ผมต้องทำกล่องใหม่กันแล้วนะฮะ โอเค นะผม ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวขอปิดคลิปไปก่อนนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำต้นเงินต้นทองนะ แล้วก็จะพาเจ้าบ้านนี่ไปเวลด้วยนะ เดี๋ยวเจ้าบ้านนี่ครับผมไปเวลด้วยนะฮะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างครับผม ก็คือจะมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นลูกสลาม หรือว่าเป็นลูกส้นตีนอะไรก็แล้วแต่นะผม มันจะมานะครับผม โอเค นะ ก็ใครชอบกดไลค์ ผมชอบมากๆกดซับนะ สำหรับวันนี้ผมแน่นอนผมมากครับ